เกมอย่าเอารถอีแตกมาตำกูนะ
ได้เห็ดแบบเขาอะ
สุได้เฮ็ดไป
ใจเย็นๆ กูจะตาย
ไปใส่บ่ได้ไข่ตั้งบ่อยู่ ไอ้รีบเรามาขอเบอร์กูอยู่
แอบ
เอาทีหลังมึงอ่ะ
บ่หาไอ้ลิบจักเทื่อ เมื่อยแหม
เมื่อยแทนเขา
บ่ กูเมื่อย กูไข้ หายใจกูก็เมื่อยแล้ว
หยุดหายใจซะเถอะ
บ่เรียนของยายพักยายกูโดดหอ
บักห่า
แล่นด้วยกันนี่เนี่ย
เอามึงหายใจ มึงเมื่อยหายใจเหรอ มึงกะซ้อ
ของ
โบ๊ทบอลเล่ล่ะ เอาว่าไปตีบอก
ค่อยตี ค่อยตี มา อีโบนมาปุ๊บเหม็นเลยวะ ขิว
ไปซอยผัวแม่
อ้ายเมื่อยมาก แล้วย้ายก็ได้
บอกว่าเข้มไปนั่นจะนะตัว
เนี่ย ผู้ใดสิบายนะน่ะ
โอ้ย บักเอ็ดน่ะดีดดงรถ
บักเอ็ดย่านจะไปรถตัว
บีดโคตรใหญ่
แม่งเนี่ย กูจะมาเกียร์
เจิน เจิน
ไผสิรู้ มันเข้าแต่หม่องของเขาน่ะ
บ้า บ่แม่น มันมาตูอีหลีเด้
คุณธนพลตัวนั้น
คุณทศพล
โอ้ย อิจฉาอีจื้นจังเลย ได้ผัวไถนาเป็น
เออ อีจื้นได้ผัวไถนาเป็น
กูก็ได้คือกันละ ม.2
ผู้ใด
ผู้บ่าว
ไอ้ลิปมึงเด้
บ่ บ่เอา กูมาเขามาตะโดนละ ดาดา
โอ้ย
มันไหนอย่างก็
มันเป็นได้ซ้ำได้พร้อม
บ่ยากปานนี้ของกูน่ะสามรอบแล้ว
ห้อง 2 นี่ให้